ว่า เมื่อธุรกิจเติบโตและต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก เราจะหาแหล่งเงินทุนจากที่ไหน แล้วจะต้องทำอย่างไร แหล่งเงินทุนเนี่ยผมแนะนำว่าต้องเอาจากแบงค์ นะครับอย่าไปอย่าไปกู้นอกระบบ นะครับถ้าโครงการเราเนี่ยขยายแล้วโครงการเราดีเนี่ยนะครับ ไปกู้แบงค์เลย นะไปคุยกับแบงค์แล้วก็การจะกู้กับแบงค์เนี่ยเขาเรียกว่าต้องเขียนโปรเจกต์ คือปกติเราอาจจะทำไม่เป็น นะครับเราก็ให้ทาง แบงค์ที่เราติดต่อนั้นนะแนะนำ บริษัทที่เขาเขียนโปรเจกต์ มาเขียนโครงการของเราว่าโอ้โครงการของเราทำอะไร นะมีต้นทุนเท่าไหร่ มีกำไรเท่าไหร่แล้วก็สภาพตลาดนะอะไรต่ออะไรเป็นยังไงเมื่อแบงค์เขาเข้าใจอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะอนุมัติ นะฮะอนุญาตนะฮะอนุมัติให้ให้ได้ได้ง่าย นะครับนั่นก็เป็นวิธีที่เราควรจะต้องหาเงินกู้จากธนาคารถ้าเกิดว่าโครงการของเราเป็นโครงการที่ดีและเราต้องการขยาย partner ที่ดีคือแบงค์ล่ะครับนะครับ คุณ พันพงศ์ ถามว่าโรคระบาด ส่งผล ต่อเศรษฐกิจอย่างไรบ้าง และควร